วันนี้ต้องปรบมือฮะแบบทุกคนเก่งมาก
ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมไม่พลาด ต้องขอบคุณเจ้าที่ด้วย <laughs> นะฮะน้องไม่มีพูดตรงๆไม่ล้ม
อา ไม่ล้มไม่สะดุด
ไม่สะดุด ไม่มีอุบัติเหตุ
ค่ะ
ถึงแม้บางคนหมุนไปถึงริมเลยนะ คิดว่าจะพุ่งเหลาลงไปแล้วนะ
<laughs>
แต่ก็กลับมาทันนะฮะก็ต้องขอบคุณจริงๆที่น้องทำโชว์ออกมาได้ดี อันนี้ต้องยอมรับว่าทีมเวิร์กดี หลายคนแบบคิดว่ากว่ามันจะดีขนาดนี้คือเราซ้อมหนักมาก <coughs> เราไม่ได้ซ้อมบนเวที เราซ้อมตั้งแต่เราอยู่ก่อนไปสงขลา ไปสงขลาเราก็แอบซ้อมกันอยู่ตลอด
ค่ะ
ผลลัพธ์ออกมาก็ดีแล้วก็ตัวเต็งก็แบบก็ยังคงเป็นตัวเต็งที่คนแบบคอยลุ้นว่าใครจะเบียดใคร
อา
แต่วันนี้ผมเห็นนางรองก็เยอะนะ
โอ
อา
นาง้รองหุ่นดี สปิริตดี วันนี้ทำผมแต่งหน้ามา match กับลุคของตัวเองอะ
อา
น่าสนใจเยอะมาก
ค่ะ
ม้ามืดเหรอคะ
จริง
แสดงว่าม้ามืด
ม้ามืด
ๆมัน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 ก็ต้องมีอะยอมรับ แต่ว่าม้ามืดจะทะลุไปถึงสิบหรือไม่ไม่รู้
อาอา
นะครับ แต่ว่าม้ามืดทะลุถึงยี่สิบเนี่ยเยอะอยู่
โอ
ยังไงก็ต้องมียังไงก็ต้องมี
้
ตัวเต็งมีใครที่ drop ลงบ้างไหมคะ
อ๋อเออมันก็มีบางคนที่พยายามเปลี่ยนลุคตัวเอง
ค่ะ
แล้วบางทีเราก็งงในลุคใหม่ของเขา
อืม
ค่ะ
นะฮะมันเหมือนกับว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเราไม่สุดหมายเหมือนออกซิเจนพอเดินว่าลืมเปิดก๊อกนิดหน่อย
ช็อกน้ำ โอ้โฮ
นะฮะ
เหรอคะ?
อะไรนะฮะโอ้ยอย่าเพิ่งบอกภาคเลยเดี๋ยวเขาตกอกตกใจเอาเป็นว่าโดยรวมแล้วใช้ได้แต่บางคนเนี่ยผมรู้ว่าเขาพยายามจะทำเสิร์ฟให้มันรู้สึกมันไม่เบื่อ
เออ <chuckles> เดี๋ยวตกใจ
ค่ะ
ไม่ใช่เมนเมนูเดิมแบบไปกินของเดิมออกมาหวานเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเขาก็แบบแนวเปรี้ยวแนวจี๊ดอะไรเงี้ยแต่บางทีก็ต้องลองดูอะครับ ผมว่าก็ก็ต้องลองดูเพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่ง choice ที่ทำให้คนรู้สึกชอบหรือไม่ชอบเดี๋ยวรอฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์
ตัวเต็งยังสบายใจได้อยู่ไหมคะตอนนี้
ลองดู ก็ตัวเต็งบนๆก็ยังคงเอ่อขี่คอกันอยู่นะฮะเพราะว่ามันก็มีดีไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ทุกคนคาดหวังคนนี้อุ้ยมันก็ดีดี
ค่ะ
ค่ะ
พอทุกคนแบบคาดหวังคนนี้มันก็ดีอีก แล้วคนที่เชียร์คนนี้ไม่เชียร์คนนี้ก็พยายามหาจุดด้อยของอีกคนหนึ่งมาพูด
ค่ะ
มันก็ต่างคนต่างหาจุดด้อยมาโจมตีกันนิดๆหน่อยๆ
โอ้ ค่ะ
ขำๆก็ถือว่าตัวเต็งยังคงสภาพอยู่ค่อนข้างเต็ง
อา
ค่ะ
หมายถึงเต็งบนนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะส่วนเต็งกลางเต็งล่างนี่เปลี่ยนเยอะครับ
มีย่านไหนที่น่าเป็นห่วงบ้างไหมคะพี่
พี่ณวัฒน์
โอ้โห
ย่านไหน หนูไม่ระบุภาคนะ
ถ้าถ้าถ้า
เป็นย่านแล้วกันค่ะ
ถ้าถ้าเอาจริงๆแล้วภาคใต้มันเป็นภาคที่คนเยอะ
ค่ะ
แต่มันจะรอดมาไม่เยอะครับ
โอ้โฮ
เพราะว่าเนื่องจากพื้นที่จำเป็นฮะอันนี้ต้องตามกติกาเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าภาคมีส่วนสำคัญในการตัดสินใจ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวปีหน้าภาคใต้ไม่มีเลยไม่ไปกันแล้ว <laughs> แล้วก็ภาคที่อาจจะแบบคิดยากแต่ช้อยน้อยก็อาจจะเป็นภาคเหนือ นะ choice ไม่ได้เยอะมากสำหรับ top ข้างบนข้างบน แต่ว่าก็คิดยาก เพราะว่าคนที่อยากได้มันก็มีความหลากหลายไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะบางคนคนนี้ก็เก่งด้านนี้ความอดทน คนนี้ก็เก่งแบบหวานๆคนนี้ก็เก่งแบบแย่งซีน คนนี้ก็เก่งแบบเอออยู่ๆก็มืดมาบางคนสวยเลยวันนี้
ค่ะ คนที่เป็น
สวยเลยนะวันนี้สวยเลยบางคน
คนที่จะเป็นม้ามืดได้เขาต้องเติมอะไรคะพี่ณวัฒน์
ตอนนี้ผมว่ามามืดไม่ต้องเติมแล้วล่ะครับ
วัน final
คือมืดวันนี้ก็คือเข้ายี่สิบไปแล้ว ผมจับใส่แล้ว
โอ
เพราะว่า
แต่ว่าวันนี้มีม้ามืดเข้าไป
้
เพราะว่าวันนี้วันนี้คือการตัดยี่สิบคนก็คือ
แล้ว
ค่ะ
ไม่ต้องเติมแล้วเอ่อถ้าใครได้เข้ายี่สิบคน แล้วรู้สึกตกใจว่าเป็นเรา ก็เดินชุดว่ายน้ำให้ดี เพราะว่าชุดว่ายน้ำวัน
อา
final วันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยจะเป็นชุดว่ายน้ำที่ทุกคนจะต้องเดินละเอียดกว่านี้อีก
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อเอาตัวให้รอดไปรอบสิบคนต่อไป
แสดงว่าพี่ แสดงว่าคนเนี้ยคือพี่ณวัฒน์มั่นใจว่าเขาต้องช็อกตัวเองแน่นอน ที่เขาเข้าไปยืนสิบยี่สิบ
ผม ผมว่าก็ต้องมันก็ต้องมีอ่ะเพราะว่าเขาไม่ค่อยมีแสงอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็ต้องให้พื้นที่กับคนที่อาจจะไม่ค่อยมีแสง อาจจะไม่ขายของไม่เก่ง แต่ว่ามีความพยายามแล้วก็ผมบอกหลายๆคนในที่เนี้ยมงได้นะ
ค่ะ
แต่ว่าในปีนี้อาจจะมาได้แค่ยี่สิบนะฮะหรืออาจจะมาได้แค่สิบปลายๆสิบ สิบต้นๆอาจจะเข้าไม่ถึงห้านะครับแล้วก็บางคนอาจจะแบบตุ๊บไป แต่ว่าด้วยศักยภาพด้วยความเป็น beauty queen ที่ยังไม่ถูกขัดเกลาอีกเยอะเนี่ย
ค่ะ
ผมบอกเลยว่าน่าสนใจมากนะโดยเฉพาะ พี ดี เวทีต่อไป Miss Universe Thailand ผมบอกเลยว่าจ้องจากเวทีนี้ได้หลายคน และดูดีด้วย แล้วก็เป็นไทยด้วย แล้วก็strong มาก น่าน่าน่าสนใจเพราะว่าถ้า grooming อีกนิดนึงน่ะหลายคนมงได้หมดครับ จริงๆฮะ
ห้าห้าที่มีสลับกันบ้างไหมคะตอนนี้
สลับกันไปมาอยู่ตลอด
ค่ะ
นะครับ ก็แน่นอนครับภาคละหนึ่ง ตอนนี้อีกภาคหนึ่งก็หลายคนก็ต้องไปเดาเอานะครับ ว่าเป็นใคร แต่ผมว่ามันก็ยากอยู่
ค่ะ
มันก็ยากอยู่ เราก็อยากได้ภาคนี้เข้าไปอีกหนึ่งเราก็อยากได้ภาคนี้เข้าไปอีกหนึ่งครับ
ปีนี้ต้อง
ค่ะ
ปีนี้ต้องใช้ตัวช่วยเปิดไพ่หรือหมอดูบ้างไหมคะดูแบบ
ก็เห็นเปิดกันหมดผมก็เลยไม่กล้าเปิดเลยนะฮะตอนนี้ไพ่มีทุกวัน
โอ้ ค่ะ
นะฮะวันละประมาณสามครั้ง
มีสำนักไหนแม่นบ้างไหมคะ
ก็ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าผมว่านอกจากไพ่มีความสุขกันแล้วทุกคนก็ไปเปิดกันขำๆ
ค่ะ
ค่ะ
นะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากให้ดูก็คือดูตัวตนของเขาว่าเขามุ่งมั่นเขาต่อสู้เขาอดทนเขาบอบช้ำหรือเขามีความสุขมากน้อยแค่ไหนนั่นคือเอ่อในตัววัดที่ว่าเขาจะไปสู่จุดสูงสุดในลำดับไหนครับ
ใจตรงกันกับอิงฟ้าไหมครับปีนี้
ก็คุยกันอยู่เมื่อสักครู่บอกว่าเดี๋ยววันนี้วันพรุ่งนี้มะรืนนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันส่วนตัว
เออ
อะไรเงี้ยเพราะน้องก็จะแอบมาดูน้องซ้อมวันพรุ่งนี้มะรืนนี้แต่น้องมีงานแต่น้องบอกว่าน้องจะมาประมาณสักทุ่มหนึ่งแล้วก็มาดูรันทรูนิดหน่อยแล้วก็มาคุยกันว่าใครควรจะอยู่ในตำแหน่งไหนปีนี้ อย่างลูกเอ่อลูกทุ่งผมให้อิงฟ้าตัดสินหมดเลยนะอ่าเพราะว่าผมพยายามจะถ่ายอำนาจให้น้องในสิ่งที่น้องถนัดเพราะผมเองผมร้องเพลงไม่เป็นนะฮะแล้วผมก็เข้าใจได้แต่ว่าผมอยากให้อิงฟ้าเนี่ยเขาเป็นคนที่มีมิติที่เขาเห็นว่าคนเนี้ย พี่มันมีเงาเป็นศิลปิน มันสามารถทำได้นะครับซึ่งจะเป็นโปรเจกต์ต่อไปซึ่งอิงฟ้าต้องรับผิดชอบนะครับได้มาอิงฟ้าต้องขายงานนะฮะ <laughs> นะอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงคุยกันแล้วครับเพราะว่าจะเป็นอีกหนึ่ง unit ที่ อิงฟ้าต้องดูแลแล้วก็สร้างคณะนี้ขึ้นมานะครับแบ่งๆกันไปแล้วก็เป็นธุรกิจของน้องด้วยครับ
เมื่อวาน
ครับ อันนั้นเขาบ่นเขาไม่ได้ถามฮะ
อ๋อโอเค
เอาเหรอ เมื่อวานค่ะ
เอาเมื่อวาน
best seller
อุตส่าห์ไป
ค่ะ
Best seller
เป็นไงบ้างคะพี่ณวัฒน์ทุกแบบยอดที่ได้นี่แบบ
ก็ สะใจ
อ่า
สะใจขออนุญาต ขออนุญาตพูดความหลังนิดนึง
ค่ะ
ค่ะ
หลายคนบอกว่าเวทีเราเป็นเวทีแม่ค้า
เออ
เวทีห้าบาทสิบบาทผมทำให้ดูแล้วนะครับว่าการขายของเนี่ย มันได้เงิน แล้วมันก็ได้ entertain
เออ
แล้วมันก็ได้ไวรัล แล้วมันก็ได้คนดูเยอะมาก นะฮะจะมีนางงามที่ไหนครับที่คนดูเกินหนึ่งแสนคนในขณะเดียวกันแล้วถ้ารวมอีกฝั่งหนึ่งก็ประมาณแสนห้ารวมกับใน
ค่ะ
Facebook ที่ผมกำลังถ่ายทอดอีกประมาณเกือบ สามหมื่น เอาเป็นว่า total นะฮะประมาณเกือบเกือบนะสองแสนคนดูคนสองคนขายของ บอกเลยว่านี่คือความสะใจของ Miss Grand Thailand ไม่ได้สะใจเพราะว่าจะไปจะไปเยาะเย้ยใครเขากลับนะฮะแต่ว่าผมชอบพิสูจน์คนพิสูจน์คำพูดด้วยผลงานอันเนี้ยผมบอกเลยว่าใครไม่ต้องทำก็ได้
ค่ะ
เวทีอื่นไม่ต้องทำดีแล้วอยู่อย่างนั้นขอผมรวยตามลำพังครับ
เมื่อวานน้องสองคนเป็นยังไงบ้างคะ
มีความสุขมากจริงๆทั้งคนชนะแล้วก็คนได้รอง
ค่ะ
ถือว่าสมศักดิ์ศรีอย่างแจนพูดถึงแจนก่อนเพราะว่าผมก็กดดันเขาค่อนข้างเยอะแล้วดูว่าเขาจะสามารถดิ้นรนได้แค่ไหนเพราะฉะนั้นเมื่อวานเนี้ยเขารู้อยู่แล้วว่าเขาแพ้
ค่ะ
เขาก็พูดกับหลายๆคนว่าคือผลลัพธ์จะเป็นยังไงก็ช่างหนูจะ หนูจะหลับหูหลับตาอยู่กับจอ
ค่ะ
นะหนูจะไม่มองอะไรเยอะหนูจะมุ่งไปเอาออเดอร์ให้เยอะที่สุดซึ่งเมื่อวานน้องก็ทำได้เยอะที่สุดที่น้องเคยมีชีวิตการเป็นนักขาย
ค่ะ
คือสามล้านสามอ่ะ
ค่ะ
ก็คือเยอะที่สุดในชีวิตที่น้องขายมา
ค่ะ
น้องเคยขายได้แบบเจ็ดแสนแปดแสนแต่ว่านี่สองชั่วโมงตีละสองชั่วโมงไม่เกินครึ่ง
ค่ะ
ได้ไปสามล้านสามแสนแล้วก็มีคน cancel order นิดเดียวแทบจะไม่มีเลยก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่แบบ
ค่ะ
น้องน่าจะเก็บ record นี้ไว้สำหรับขายงานได้ดีมาก ส่วนกชเบลก็นั่นแหละครับตามยถากรรมที่เราเห็นกันนะฮะคือเอาเขาไม่อยู่ครับ
ค่ะ
ก็คนดู เจ็ดหมื่น อยู่ตลอด แปดหมื่น เจ็ดหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่น เจ็ดหมื่น เก้าหมื่น ไปแสน ก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ของการการขายก็ดีใจกับน้องด้วยที่คนรักน้องเยอะ <coughs> แล้วก็ออเดอร์ก็สัมพันธ์กับจำนวนตัว
อืม
ค่ะ
เลขนะครับก็ดีใจด้วยแล้วก็แน่นอนครับความพยายามของคนก็มันก็ผลลัพธ์มันก็ต้องออกมาดีแบบนี้
ได้ข่าวว่ามีลูกค้า
หกยอดหกยอด
เข้ามาจองเยอะเหมือนกันเริ่มเข้ามาแล้วครับ
มีครับ มีครับมีจริงๆ อันนี้ไม่ได้แบบโฆษณาเกินจริงนะเดี๋ยวสคบเขาจับ
ค่ะ
อ่ะ
นะฮะวันนี้มี confirm เรียบร้อยทั้งหมดประมาณ แปดถึงเก้า รายนะครับเพราะว่าตอนเช็คตอนเที่ยงเนี่ยแปดราย
ค่ะ
นะมีข้อแม้ว่าต้องจ่ายเงินทั้งหมดย้ำอีกทีเนี่ยฮะที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยที่ติดต่อมาแล้วโอเคโอเคต้องจ่ายเงินทั้งหมดไม่เกินวันที่ยี่สิบแปดเท่านั้นถ้าจ่ายเงินวันที่หลังจากวันที่ยี่สิบเก้าหรือหลังจากประกวดเสร็จไม่ว่าน้องจะอยู่ในตำแหน่งไหนค่าตัวขึ้นทันทีครับ
อ่าราคาเปลี่ยนแน่นอน
อ๋อ
ราคาเปลี่ยนล้านเปอร์เซ็นต์ครับเพราะอันนี้
ค่ะ
งั้นรีบจองเข้ามา
เขาเรียกว่า Early Bird จะขายอะไรไหมฮะจองเลยฮะ
อ่า
แปลว่าตอนนี้ก็คือราคาอยู่
ตอนนี้คือรีบ
ราคาแล้วก็มีคนจองเยอะโดยเฉพาะคนที่เมื่อวานที่ขึ้นโชว์ทั้งคู่
ค่ะ
ทั้งหมอแจนแล้วก็ทางกชเวลเนี่ยคนจองเยอะนะครับแล้วนอกจากสองคนก็ยังมีคนอื่นอีกบ้างพอสมควรครับ
ยอด ยอดหกล้านที่เชเวลกดเชเวลทำได้มันสะท้อนให้เห็นถึงอะไรของน้องบ้างอะคะพี่ณวัฒน์
ก็พูดผมว่าคนดูสำคัญเอาคนดูก่อนดีกว่าหนึ่งแสนคนเนี่ยผมว่าถ้ามันจัดตั้งมันคงยากนะฮะที่จะให้คนเป็นแบบนั้นนะการเข้าจอเข้าใจยังยังสามารถทำได้นะฮะแต่ว่าคนดูเนี่ยมันเป็นสิ่งที่บังคับยากมากนอกจากสะกดจิตหมู่จนได้
อืม
นั่นก็ถือว่าเป็นหนึ่งกลยุทธ์ในการสะกดจิตคนให้เข้ามาสนใจแล้วก็สามารถที่จะเปิดดูพร้อมๆกันเป็นขนาดนี้
ค่ะ
ส่วนตัวเลขก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆจุดหนึ่งแต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านี้คือไม่ว่าอนาคตน้องจะไปอยู่ตรงไหนขอให้น้องรักษามาตรฐานเอาไว้ให้ดีอาจจะลดลงได้แน่นอนครับนี่คือการประกวดความร้อนความรุนแรงมันเยอะแต่ว่าหลังจากนั้นใช้ชีวิตจริงเนี่ยมันจะลดลงแต่ขอให้ลดลงในระดับที่ยังคงอยู่ในมาตรฐานก็ถือว่าเป็นตัวเสริมสร้างอนาคตถ้าทำได้แบบนี้ผมบอกเลยนะครับพรีเซนเตอร์เยอะแน่นอน
อืม
ถ้ารักษาระดับนี้ได้ทุกคนไม่ว่าใครก็แล้วแต่พรีเซนเตอร์เยอะแน่นอนเพราะเดี๋ยวนี้พรีเซนเตอร์ดูยอดอ่า
แล้วหมอ
follower ดูยอด engagement ดูยอดความนิยมครับ
แล้วหมอแจนล่ะคะสามล้านกว่า
ดีครับดีหมอจันสู้สู้สุดใจวันนี้ผมก็เห็นโชว์ของเขาก็ดีนะครับ
ค่ะ
อย่างชุดราตรีผมก็เอ่ออิงฟ้าก็บอกว่าโอ้โหชอบอะเอาซะลืมเลย
อา
ลืมไปว่าหุ่นเป็นยังไงเพราะมัวจะไปดูผ้าข้างหลังกันอยู่
อ๋อ <chuckles>
โอ้โฮ
<laughs> หยอกครับก็ถือว่าทำดีทำดีทำดีเพราะว่าเราต้องเข้าใจบริบทของน้องก่อนว่าน้องเต็มที่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคุยเรื่องรูปร่างแล้วล่ะเพราะว่าน้องเองก็ไม่ได้แบบไม่ได้แบบโอ้เจ้าเนื้อมากมาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้องก็ไม่ควรมีหุ่นนะเพียงแต่ว่าโครงเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นนางงามสมัยก่อนแบบนี้คือสวยมาก
ค่ะ
เนื้อนมไข่แต่ในปัจจุบันนางงามหรือเวทีต่างๆเขาชอบคนอดมื้อกินมื้อ
อา อา <chuckles>
ผอมๆนะลำบากลำบากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องก็เลยกลายเป็นเหมือนผิดยุค
ค่ะ
แต่ว่าน้องก็กำลังใจดี
ค่ะ
แล้วก็ทำโชว์เหมือนตัวเล็กอะชุดว่ายน้ำเดินเหมือนตัวเล็กเล็กนะฮะเดินเหมือนสบายสบายชิวๆซึ่ง perform แบบนี้ทำให้เราเห็นถึงความมั่นใจและก็ความแม่นยำในจุดที่จะต้องหยุดต้องไปต้องหยุดต้องไปอะไรเงี้ยซึ่งน้องอายุ
ค่ะ
หายโกรธ
ยี่สิบก็ดีใจครับ
หายโกรธน้องหรือยังคะ?
เมื่อวาน
อ๋อเลิกโกรธไปนานแล้วตั้งแต่วัน
โอเค <laughs>
<laughs> ก็เมื่อวานนี้ก็บอกแล้วว่าโอเค
คือตอน อืม
เรียนรู้กันไป
อ่า
แล้วก็ปรับปรุงตัวเองเพราะว่าอายุยังน้อยก็ไม่ได้โกรธละเอาจริงๆนะฮะแต่ว่าที่ตอนนั้นที่ต้องทำเพราะว่า
ค่ะ
ไม่อยากให้เป็นเป็นเรื่องทุกคนทำได้ก็เลยต้องปรับสภาพน้องนิดนึง
ก็คือไม่ต้องทำถึงยี่สิบล้านแล้วใช่ไหมคะ ยกโทษให้แล้ว
ก็เมื่อวานก็ยกโทษให้แล้วถ้าไม่ยกโทษก็คงไม่กอดฮะ
โอ้
อ่า เพราะว่าตอนสัมภาษณ์แจนก็ร้องไห้ใหญ่เลย พอรู้ว่าพี่ณวัฒน์โกรธอะไรเงี้ย
มันดราม่าหรือเปล่าฮะเขาแกล้งเรียกเรตติ้งหรือเปล่า ไม่หรอกครับก็เด็กอะฮะอายุยี่สิบแล้วก็ประกวดเอาจริงๆแล้วเนี่ยน้องประกวดจริงจังก็ครั้งแรก
ค่ะ
ถึงแม้ปีที่แล้วประกวดแล้วก็ไม่ได้เข้ากองน้องก็ยังเป็นเหมือนกับลองจะเอาไม่เอา
อ่า
อุ้ยปีที่แล้วแบบตายแล้วฉันแบบอ้วนฉันไม่เข้ากองดีกว่าฉันรับไม่ไหวกับสภาพถ้าเข้าไปตอนนี้จะถูกด่าเยอะเขาก็กลับไปฟิตมาใหม่แล้วมาลงใหม่ก็ก็เด็กอะครับอายุยี่สิบก็ไม่เป็นไรครับเรียนรู้กันไปครับ
อ่า
อ่าล่าสุด
ขอบคุณนะครับ
ได้เห็น เอ็น ดี ใหม่ค่ะ ของอินเดีย
ฮะ อ๋อมาที่มา
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ใช่
อ่า
ก็เป็น เอ็น ดี ของเราซึ่งเขามาดูงานเขาอยากจะจัดให้มันดีๆ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็น เอ็น ดี ที่จ่ายเงิน ลิขสิทธิ์เยอะมากเยอะกว่าคุณนิกกี้รายเก่าเยอะนะครับซึ่งเราก็ให้เขามาเรียนรู้งานแล้วเขาก็เชิญเราไปแถลงข่าวแล้วก็ต่อไปนี้เราก็จะแบบคอยดูแลแบบใกล้ชิด แล้วก็เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะ มีความเคารพองค์กรดี อ่อนน้อมถ่อมตนก็ให้คุณเทเรซ่าเขาดูแลอยู่ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในโจทย์ที่ใช้ได้เลยครับชอบฮะตัวเงินดีมารยาทดี
ก็เป็น เอ่อ
นะครับ
comfortable ดีใช่ไหมคะ
ทุกอย่างดีหมด
อ่า
ในตอนนี้นะฮะ
ส่วนอินอินโดนีเซียล่ะครับพี่
อินโดนีเซียได้อย่างนั้นเหรอ
อินโดนีเซียเราได้รายอื่นไปแล้ว
ค่ะ
นะครับเราไม่ได้ทำงานต่อคุณอีวาน
อืม
นะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คุยอะไรเพิ่มเติมกับกับอีวานซึ่งก็ไม่รู้จะคุยอะไรเอาจริงๆแล้วเนี่ยก็พูดกันตรงๆต้องถามเคดูก็ได้ว่าสนิทกับเขานะฮะ นะฮะเอาเอาจริงๆแล้วผมก็ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจในสถานะที่หลายคนอาจจะคิดว่ามีปัญหากันหรือเปล่า สำหรับผมผมไม่มีปัญหาแต่สำหรับคุณอีวานเขาอาจจะไม่ค่อยสบายใจ นะฮะเพราะว่ามันก็หลายๆสาเหตุผมว่าสาเหตุแรกก็มาจาก การทำนางงามมันอาจจะอินแล้วก็น้องไม่ได้เข้าห้าผมก็รู้สึกได้ว่ารู้สึกเขาไม่ค่อยสบายใจ พอผมเริ่มมาจับเส้นทาง Miss Universe เขาก็ อาจจะพูดออกมาว่าเธอเคยบอกว่าไม่ให้เราเกี่ยวข้อง
อ่า
มันก็ถูกครับผมเคยพูดผมรับผิดชอบแต่ณขณะนั้นเนี่ยเขายังทำงานอยู่กับเรา
ค่ะ
เขาจากเราไปแล้วผมถึงพูดเรื่องนี้
อืม
นะฮะเขาจากเราไปเรียบร้อยหมดทุกอย่างเรื่องนี้ถึงจะเกิดขึ้น เมื่อเดือนกุมภาพันธ์
ค่ะ
นะฮะจำได้วันวันที่สิบเจ็ดอย่างเงี้ยแต่ว่าเขา say goodbye ผมไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะฮะแล้วเขาบอกเขาไม่ทำเพราะว่าจะไปเปิดธุรกิจเกี่ยวกับ Wedding Studio ในมาเลเซีย ซึ่งผมก็ง้อเขาแล้วว่าเฮ้ยทำหน่อยเฮ้ย you มี potential สูงนะใครๆก็เชื่อ you อะไรเงี้ยแต่เขาบอกเขาไม่ทำก็คือไม่ก็คือไม่เพราะว่าเขาอยากไปโฟกัสในสิ่งที่เขากำลังจะเปิดใหม่ ผมก็เข้าใจ
แปลว่าเราทางเราก็ง้อทางอินโดนีเซีย
ตอนที่เขาเลิกใหม่ๆผมชวนครับแล้วผมก็ส่ง message ไปนะครับแต่เขาก็บอกว่าเขาไม่สะดวกจริงๆผมก็ไม่เป็นไรครับก็เข้าใจได้
ส่วนเรื่อง follow กับ unfollow นี่คือ
ผมไม่รู้จริงๆผมไม่ได้เปิดดูเลยแต่ผมยัง follow เขาอยู่หรือเปล่าผมน่าจะ follow เขาอยู่นะ ผมน่าจะ follow เขาอยู่นะฮะเขาอาจจะงอนหรืออะไรผมก็ โอเคก็ก็เข้าใจได้ครับไม่เป็นไร
แต่เป็นเหตุผลที่จะเข้าใจได้ใช่ไหมพี่วอ
ผมไม่ได้โกรธเขาเลยต่อให้เขา unfollow ต่อให้เขาแบบพูดว่าแต่ก่อนเธอเคยพูดว่าอย่ายุ่งกับ universe ผมก็เข้าใจเขาหมดนะครับเพราะว่าผมทำทุกอย่างเนี่ย หลังจากที่เขาไม่ได้อยู่กับผมนี่คือข้อหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเขายังอยู่กับผมผมจะบอกเขาว่าเฮ้ย ตอนนี้ธุรกิจ Universe เปลี่ยนไปแล้วนะเรามีโอกาส you จะเอาไหมถ้า you อยากได้ลิขสิทธิ์ Universe ด้วยเดี๋ยวเราช่วยคุยให้
ค่ะ
จัดการให้ในปีต่อๆไปได้ นะครับแต่เมื่อเขาไม่อยู่แล้วเขาไม่เอาจริงๆแล้วอะเราก็ไม่มีโอกาสที่จะบอกเขาว่า ธุรกิจอะเนาะถ้ามันทำให้ทุกคน win อะ แล้วเราก็ได้มาแล้วเราก็ win แล้วถ้า you ได้ทั้ง Grand ทั้ง Universe you ก็จะยิ่ง win ใหญ่ แต่ว่าเมื่อเขาไม่เอามันก็ปิดประตูในการที่จะไปบอกเขาเพราะว่าเขาไม่มีใจเกี่ยวกับการประกวดครับ
ถ้าถ้าเขาหายงอนแล้วกลับมาพี่ณวัฒน์จะโอเคไหมคะในการ
ก็ผมก็ยินดีเสมอนะครับแต่ผมก็ต้องดูด้วยว่าคนใหม่เนี่ยเขาดีแล้วก็เขาทำอะไรแค่ไหน
ทำงานด้วยกันอีก
อืม
ถ้าเขาทำทุกอย่างดีอยู่นะฮะ perfect อยู่แล้ว ถ้าผมบอกว่าเฮ้ย เอาคืนมาให้คนนี้ผมก็ว่าบางทีผมก็ดูแปลกไป
ค่ะ
ก็แต่ว่าถามว่าเจอกันไหมเจอกันได้คุยกันได้มีโอกาสเป็นไปได้ในอนาคต แล้วก็ เอ็น ดี ใหม่ของอินโดนีเซียเดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้าจะบินมาดู นะฮะก็ก็ก็จะได้ดูงานที่เราด้วยครับ
ยังไม่เปิดตัวเนาะพี่วัด
ยังไม่เปิดตัวครับ ไม่รู้จะเปิดตอนไหนก็มันไม่มีอะไรต้องเปิดจริงๆแล้วผมว่าเดี๋ยวเขาก็โพสต์แล้วล่ะเขาจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขาก็โพสต์
อ่า อ๋อ อ๋อ
อะไรนะเดี๋ยวก็มาครับ
final
นะเดี๋ยวเคก็คงไปคบค้าสมาคม กับเขาเพราะว่า พี ดี ใหม่เนี่ยโอ้โหปังมาก
เออ
เอ อรู้เหรอ เอ
เออ
อดูเหมือนรู้นะเนี่ยโอเคนะฮะโอเคนะครับ
ประมาณนี้
ขอบคุณนะค
ขอบคุณค่ะพี่วั
ขอบคุณนะ
ะ
ด
ครับขอบคุณครับ
ก่อนนะครับ